ก็จะปวดหัวว่าหนึ่งจะเอารูปอะไรมาใส่รูปไหนดี มันเยอะซะเหลือเกินมันมีตั้งหลายรูป
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องรองตุ๊กครูอ๋อย channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะในการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนบ้านหนองคองของเรานะคะก็ได้นะคะ ส่งนะคะคณะครูนะคะได้เข้าร่วมอบรมเพื่อนะคะเป็นการ อบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ การใช้ Google App นะคะ ซึ่ง Google App นี้โอ้โหมีหลายแอปมากๆเลยนะคะซึ่งในการเรียนรู้ในแต่ละแอปนั้นนะคะ ก็จะนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ได้อย่างสบายเลยนะคะ แล้วก็อีกอบรมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ ในการตัดต่อวิดีโอค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ คุณครูอ๋อยนะคะ ได้เข้าร่วมอบรมในการตัดต่อวิดีโอนี้ค่ะ บรรยากาศในการเข้าร่วมอบรมจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี้ ท่านจะต้องไปเปิดตรงหน้าข้างล่างครับ เสร็จหรือยังเอ่ย ส่งเข้ากลุ่มเครือข่าย หลวงนะ ทำแบบทดสอบได้นะครับ
เป็นไงคะ
สวัสดีค่ะ
ได้
กำลังเรียนรู้เรื่องการทำแผนที่นะคะ เมื่อเช้านี้เรียนเรื่อง Google Meet นะคะ มีการทำแบบประชุม ร่วมกัน ภายในโรงเรียนแล้วก็ภายในกลุ่มใหญ่
วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
ไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ ดูเลยค่ะ ไม่ได้เตรียมแม้แต่นิดเดียวค่ะ ไม่ได้เตรียมค่ะ เพราะอะไรไม่ได้เตรียมค่ะ เป็นธรรมชาติ
ให้เราเข้าไปในกลุ่ม
ธรรมชาติมากเลย
ใช่ค่ะไปไหนมาไหน
ก็ได้นะครับ
ก็พอดีมีแม่มีเยอะขออนุญาตเปลี่ยนแว่นนะคะ จากแว่นแต่นะคะ อันนี้ช่วยเราได้นะคะ เพราะว่า เราก็จะอบรมอย่างมีความสุขเพราะว่าไม่สามารถเกาหลีเราได้
เราได้